ชูรสลงหน่อยหนึ่ง น้ำตาลปี๊บลงจ้า ปลาแดกลง ยั่วยั่วให้น้ำตาลแตกเนาะจ้ะเนาะ บักนาวลงจ้า เขือเทศลง มื้อนี้ตำหอยเชอรี่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งลงจ้า ผักบุ้งลวก หอยเชอรี่ลงจ้า คือสิยั่วบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ย้านได้คนเอาอยู่ ตำหอยเชอรี่เด้อจ้า หอมเปรย์ลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความหอม
ของเด็ดที่เด็ดตอนนั้นเนาะ กินพร้อมกันต่อ
นาน ลักเกี่ยวอีกแล้ว
สามอันหนึ่ง
ซื้อข้าวมาจักห่อ
สาม สี่ห่อ